Rank เราตกมาอยู่ Diamond 2เฉยเลยทุกคน ทีเนี้ยเราก็เลยลองมาดูว่าทีมที่ตีเราเนี่ยมีทีมอะไรมั่ง ทีมอัลมอนด์ทั้งนั้นเลย ทีเนี้ยเราจะมาลองดูกันว่าเราจะแก้แค้นได้ยังไงบ้างนะคะ เมื่อคืนทีมที่เราตั้งค่าป้องกันไว้คือทีมนี้ มันเป็นทีมฮีล2ตัวเนาะ เน้นถึกเป็นหลัก แต่ไม่คิดว่าตอนเช้ามาจะมีคนมาตีเยอะขนาดนี้ แต่ว่าหลักๆที่เราจะตีกลับคือทีมอัลมอนด์นะคะ เดี๋ยวลองตีให้ดูก่อนหนึ่งที มา เริ่มจากตัวที่เราใช้นะคะ จะมีคุกกี้กล้าหาญ เอสเพรสโซ่ วานิลา แวมไพร์ แล้วก็เจ้าป่านะคะ ส่วนของที่ใช้จะมีคัมภีร์ นาฬิกา แล้วก็ลูกกวาดนะคะทุกคน ลองดูว่าเราจะชนะไหม เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากคุกกี้กล้าหาญชน เสือสตัน เสร็จแล้วเขาเหลือ2ตัวแล้วนะคะ กล้าหาญเราเพิ่งตายนะ เขาเหลือตัวเดียวแล้ว โอเค จบ ได้ถ้วยกลับมา3ถ้วยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูท็อปปิ้งที่เราใส่กันนะคะ ตัวแรกเลย คุกกี้กล้าหาญ ท็อปปิ้งที่เราใส่คือลด cool time ใส่ลด cool time บวก 12 5 ชิ้นเลย ตอนนี้คุกกี้กล้าหาญลด cool time อยู่ที่ 16.8% นะคะ อันนี้เราใส่เท่าที่มีนะ ไม่ได้เน้นออฟลองเป็นลด cool time นะคะ ต่อไปตัวที่2ที่ใช้ก็คือ เอสเพรสโซ่ อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว เอสเพรสโซ่ใส่ damage 5 ชิ้น ใครจะใส่คีก็ได้ แต่ว่าเราลองใส่ damage 5 ชิ้นแล้ว damage มันค่อนข้างคงที่กว่าใส่ cri ฉะนั้นเราเลยเน้น damage เป็นหลักนะคะ ตัวที่3เป็นวานิลานะคะ แต่จริงๆ ใครไม่มีวานิลาจะลองใช้สมุนไพรก็ได้นะ วานิลาเราใส่เป็น cool time 5 ชิ้น ออฟลองเป็นลด damage นะคะ ตัวที่ 4 ตัวที่ 4 เป็นแวมไพร์นะคะ แวมไพร์เราใส่เป็น damage 5 ชิ้นเลย แต่ว่าตอนนี้ออฟลองเราใส่เป็น cool time เพราะว่าเราเอาไว้ตีมังกรนะคะ เจ้าป่าของเรานะคะ ท็อปปิ้งก็เป็น cool time 5 ชิ้น cool time บวก 12 5 ชิ้นทุกคน ออฟลองเป็น cool time เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้หาออฟลองที่แบบสุดจริงๆมาใส่นะคะ ตอนนี้ cool time จะอยู่ที่ 19.6% นะ เน้นออก skill ก่อน ทีนี้เราไปลองตีอีกทีมหนึ่งนะคะ ลองดูว่าเราจะชนะหรือเปล่านะ ทีมเดิมเลย โอเค เรียบร้อยทุกคนได้กลับมา4ถ้วย จริงๆทีมนี้ลุ้นมากเลยนะคะ เพราะว่า power เขาค่อนข้างสูงนะคะ แสดงว่าตัว damage ทีมเขาอ่ะค่อนข้างจะโหดนะ แต่ว่าสุดท้ายเราก็ชนะมาได้นะคะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองตีเพื่อนเราให้ดูนะคะ อันนี้เขาใช้ทีมอัลมอนด์เหมือนกัน แต่เลเวลเขายังไม่สูงมากนะคะ เดี๋ยวลองดูกันว่าเราจะชนะได้ไหม เริ่มแรกกล้าหาญไปแล้ว เจ้าป่าไป stun เขาได้เกือบทุกคนยกเว้นลุง เนี่ยประเด็นคือเราต้อง stun ทีมเขาให้ได้ ทีมเราต้องไวให้พอนะคะโอเคจบ ลูกเกดเขาโหดเหมือนกันนะเนี่ยทีมนี้ลุงอัลมอนด์เวลตั้ง 56 น่ะ แล้วก็ลูกเกดเวล 60 ก็คือเขาดูโหดมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะตีเขาได้หรือเปล่าไปเริ่ม ตัวแรกกาหารไป สตันต่อ เขาเหลืออัลมอนด์ตัวเดียวนะคะ ทีมเขาเหลือ3ตัวแล้วนะ สตันอีกรอบนึง ทีมเราเตรียมปล่อย skill โอเค จบค่ะทุกคน ประเด็นคือเราต้อง stun ทีมเขาให้ได้นะคะ ถ้าเรา stun ทีมเขาได้คือทุกอย่างจบนะ ทุกคนลองไปปรับใช้กันดูนะคะ ไปลองดูว่าวิธีนี้จะ work สำหรับทุกคนหรือเปล่านะ ส่วนวิธีนี้ work สำหรับเรามากเลย ใครมีเทคนิคตีทีมลุงอัลมอนด์วิธีอื่นๆมาแชร์กันได้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ